สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอพรทิพย์เผยของชิ้นสำคัญตอบโจทย์เรื่องแผลเกิดขึ้นบนบกหรือในน้ำยังเป็นประเด็นที่สังคมจับตามองความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงค้นหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นตามที่สังคมตั้งข้อสังเกตหรือสงสัยหรือไม่มีหลายประเด็นที่หลายคนพูดถึงเช่นเรื่องผ้าสีขาวของแตงโมโดยทางด้านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ล่าสุดได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการโหนกระแสที่มีบางช่วงบางตอนเผยว่ามีข้อมูลว่าเป็นผ้าห่อมายังไม่ได้เปิดถูกส่งมาถ้าเป็นผ้าจริงผ้านี้จะตอบโจทย์ว่าเป็นบาดแผลที่เกิดจากบนบกหรือในน้ำเราไม่ตั้งสมมติฐานเท็จหรือจริงถ้าเป็นผ้าเท็จไม่ควรมีเลือดแตงโมถ้าเป็นผ้าวันเกิดเหตุและบาดแผลเป็นไปตามที่อัจฉริยะสงสัยมันต้องมีเลือดประเด็นเรื่องผ้าที่มีทนายโพสต์ขึ้นหมอพรทิพย์ตอบว่าข้อแรกก่อนจะพูดอะไรขอให้รู้ข้อมูลจริงผ้านี้มาเดือนหนึ่งแล้วโทรศัพท์เพิ่งไปโทรศัพท์จะติดอยู่ที่ผ้าเป็นไปไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เรามองหาคือคราบเลือดและ ดี เอ็น เอ แตงโมเราไม่ได้บอกหา ดี เอ็น เอ แตงโมเราหาคราบเลือดซึ่งมี ดี เอ็น เอ เป็นแตงโมแต่ประเด็นใหญ่ที่สุดที่อยากฝากคือทำไมคนเราชอบตรวจสอบหลักฐานแบบนี้อย่างเดียวหมายความว่าคนไม่ดีก็ให้หลักฐานไม่ดีคนดีเนี่ยแหละให้หลักฐานเท็จมาเยอะแล้วแล้วทำให้เกิดแพะไม่รู้เท่าไรท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ